สวัสดีค่ะ พิณน้อยพิณRoi Et โดยครูพงษ์ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งพิณโปร่งไฟฟ้าไม้หอมฮิโนกิเด้อค่ะ ค่ะไม้หอมฮิโนกินี่หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าไม้สนไซเปรสเด้อค่ะ ถิ่นกำเนิดก็มาจากประเทศญี่ปุ่นตอนกลางนะคะ ไม้สนไซเปรสหรือไม้หอมฮิโนกิจะมีเนื้อไม้จะมีกลิ่นหอมนะคะ จึงได้ชื่อว่าไม้หอมฮิโนกิ ค่ะพิณตัวนี้ก็เคลือบเงาด้วยยูรีเทนนะคะ เคลือบเงาสวยงามเลย ค่ะบอดี้ด้านหลังเขาก็เป็นไม้ประดู่นะคะ ปะหน้าโดยไม้หอมฮิโนกิหรือไม้สนไซเปรสนะคะ ส่วนข้อก็เป็นข้อไม้เมเปิลค่ะ พิณกับบอร์ดไม้แต้ดำนะคะ ค่ะเป็นพิณสามสายสิบห้าเฟสเทศเฟสโค้งนะคะ เป็นเฟสจัมโบ้สองจุดเก้ามิลลิเมตร ค่ะ ส่วนหัวพิณกะสลักชื่อค่าย Pinroiet อย่างเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ลูกบิดก็เป็นลูกบิดละเอียดนะคะ ลูกบิดตันคุณภาพอย่างดี นี่ก็ล็อกสายสะพายมีสองจุดนะคะ ค่ะ ส่วนหัวหนักเข้ากับแกะสลักด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะคะ เป็นไม้โมกนะคะ เคลือบเงาด้วยยูรีเทนสวยงาม ข้อกับใส่เหล็กกันคดกันแอ่นค่ะ สามารถปรับได้สองทาง ค่ะ ส่วนปล่องเสียงเขาก็เป็นแบบเอเลี่ยนนะคะ ค่ะ มาเบิ่งวงจรนะคะ วงจรก็สิเป็นของ Fishman ค่ะ ปรับในหลายเสียงนะคะ เสียงเบส เสียงเละ เสียงกลาง เสียงแหลมนะคะ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เฟดสื่อนะคะ ค่ะ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มจูนเนอร์ มีจูนเนอร์ในโตพร้อมนะคะ ตั้งเสียงได้นะคะ ค่ะ ส่วนแซดเดิลเขาก็เป็นไม้พยุงดำนะคะ แจ็คคุณภาพสูงอย่างดี ค่ะสำหรับพิณรุ่นนี้ก็อยู่ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเด้อค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามได้ค่ะ ค่ะ คลิปต่อไปเดี๋ยวก็สิมารีวิวเสียงพิณของตัวนี้ให้ฟังเด้อค่ะ รอติดตามได้เลยค่ะ